ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการกรีดกาบใบนะตรงนี้ นะฮะนี่มันหลายวันแล้วผมไม่ได้กรีด รู้สึกใบตรงนี้มันจะ เริ่มยาวแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาแล้ว เนี่ยผมไม่ต้องการให้ใบมัน ยาวใหญ่แล้วก็เป็นต้นที่สูงผมต้องการให้มันเป็นต้นเตี้ยแต่ใบสวยงามนะฮะ เนี่ยต้นนี้รู้สึกว่า ถ้าใครติดตามผมเนี่ย จะเคยเห็นมาแล้วนะในคลิปที่แล้วๆมา ครับอย่างใบนี้นะฮะ ใบเนี้ย เดี๋ยวผมก็จะตัดทิ้งนะใบเนี้ย เพราะว่ามันรู้สึกมันจะ เหมือนกับมัน เหี่ยวเหี่ยวแห้งๆยังไงนี่นะ เหมือนมันโดนแดดอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้โดนแดดนะ เรามาดูนะต้นมะพร้าวเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสังเกตดู เนี่ยมันจะเป็นมีตุ่มๆเล็กๆเนี่ย เหมือนมันมีแมลงหรือมีอะไรสักอย่างเนี่ยมาเกาะ มากัดกินใบน้ำเลี้ยงอะไรตรงเนี้ย เดี๋ยวใบนี้ผมก็จะตัดทิ้งนะ เนี่ย เพื่อนๆมาดูเนี่ยที่มันไม่สวยงามเพราะเป็นกระตัวเนี้ย ของเพื่อนๆที่ปลูกอะเป็นไหมฮะเป็นเหมือนผมมาเนี่ยผมเลยเป็น นะเดี๋ยวผมจะเริ่มกรีดแล้วนะ เดี๋ยวใบนี้ผมตัดทิ้งไปเลย อันนี้ยกขึ้นไม่ได้นะเอาออกไม่ได้ ต้องยกเอา แต่พอมองเห็นใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมกรีดทิ้งไปเลยตัดทิ้งไปเลยนะใบนี้ เห็นนะ ตัดทิ้งไปเลยแล้วก็ ใบหนึ่งใบนี้ ไม่เห็นใช่ไหม มองไม่ค่อยเห็น นะ นี่ผมก็จะตัดทิ้งเหมือนกันนะ เพราะว่าไว้ไม่ได้นะใบที่มันเป็นลักษณะเหมือนเป็นเชื้อโรคเป็นเชื้อราอะไรเงี้ย เราต้องตัดทิ้งเราต้องถนอมต้นไว้ เนี่ยตัดทิ้งเลย ยาวไว้นะฮะ ต้นมะพร้าวเรามันเป็นโรคนี้แล้วตัดทิ้งเลย เนี่ย ต้องค่อยๆทำนะฮะมีดต้องคมๆไม่งั้นอาจจะทำให้มันช้ำหรือใบหักได้นะ ใบที่เสียไม่เป็นไรใบที่มัน กำลังงามนี่หักแย่เลยนะ นี่ผมกลัวที่สุดเลย จะไปเสียดายนะฮะตัดทิ้งเลย นะฮะ เพื่อนนี่ดูนะ เดี๋ยวผมตัดทิ้งเลย นี่จะมาสังเกตดูใบนี่ เหมือนเป็นเชื้อโรคอะไรสักอย่างหนึ่ง ตัดทิ้งเลย ทีนี้เราก็มากรีดตรงนี้นะ ต้องดัดใบนิดนึงนะดัดใบนิดนึง แล้วก็มากรีดตรงนี้ ต้องค่อยๆนะฮะเดี๋ยวมันโดนยอดมัน เดี๋ยวมันเป็นรอยมันจะไม่สวย ตัดทิ้งเลย เนี่ยตัดทิ้งเลย เนี่ยอย่าเอาไว้ ลองสังเกตดูที่ผมทำคราวที่แล้วเนี่ยเป็นรอยยัง เสร็จแล้วก็กรีดเสร็จแล้วก็ดัดมันนิดนึง ดัดมันนิดนึงนะ ก็จะได้กรีดฝั่งนี้ มาดูฝั่งนี้ ดัดลงมานิดนึงนะ สังเกตมาจะมากรีดฝั่งนี้ ต้องค่อยๆค่อยๆไม่พอมีดตัวคมๆด้วยนะ มีดไม่คมก็ มันจะช้ำไม่สวย กรีดทิ้งเลย เนี่ย เห็นไหมกรีดทิ้งแล้ว แล้วก็ดัดมันนิดนึง นะ นี่กระดาษลงมานิดนึง อย่าเยอะนะฮะอย่าเยอะนะฮะเพราะนี่มันอ่อน ยอดมันยังอ่อนเลยเดี๋ยวหัก เนี่ยฮะ ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้ว สวยงามดี ครับ คลิปนี้ก็ฝาก ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ เนี่ย จะได้มีคลิปดีๆมาให้พวกเราได้ดูกัน และก็เรียนแบบเหมือนผมเนี่ย จะได้ต้นมะพร้าวบอนไซที่สวยงามอย่างนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ